เอาแล้วไง ระหว่างเซียวบี้สุดแข็งแกร่งปะทะกับนักสู้เพื่อศักดิ์ศรี ใครมันจะเป็นฝ่ายชนะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเซนย่านะครับ วันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปยาวนั่นเองนะครับ และตอนนี้ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับที่เราทำมา วันนี้นะครับตัวละครที่เราจะนำมา vs กันนะครับ ก็จะมียุนกวีนำนะครับจากซีรีส์เรื่องมัธยมซอมบี้นะครับ แล้วก็ดาอินทรานะครับจากหนัง 4 King นั่นเองครับ ก่อนที่เรานะครับจะไปเริ่มคลิปกันเราต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะครับว่าการ vs นะครับคือการนำตัวละคร 2 ตัวมาวัดสเกลพลังกันนะครับว่าใครเหนือกว่า ไม่ได้วัดว่ามีอยู่จริงหรือไม่มีอยู่จริง หรือว่าวัดกันที่สถาบันนะครับที่ผมต้องออกมาบอกนะครับ เพราะว่ามีการเข้าใจผิดนะครับว่าการที่ตัวละครมีอยู่จริงจะชนะเสมอ หรือว่าการที่เรามียศสูงกว่าจะชนะเสมอ เช่นแบบเราเอานักเรียนไปสู้กับทหารใช่ว่าทหารจะชนะตลอดนะครับเอาต้องเข้าใจกันตรงนี้ด้วยนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะมากำหนดหัวข้อที่จะใช้ในการวัดกันเลยนะครับ มีความแข็งแรง ความเร็ว ความทนทาน ความอดทน ความอึด ทักษะการต่อสู้ ประสบการณ์ ความสามารถ ความสามารถโกง แล้วก็ข้อได้เปรียบนะครับ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยนะครับ ความแข็งแรงนะครับ ผมขอมอบให้กับยุนกวีนำเลยนะครับ เพราะอะไรเนี่ยแหละครับ ยุนกวีนำนะครับ สามารถดันพลังกับคนจำนวนมากได้อย่างไม่ยากเย็นเลยนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับ มีแดซูที่พละกำลังเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ เยอะพอที่จะสามารถถอดประตูออกมาได้เลยนะครับ แล้วกลุ่มของพวกพระเอกนะครับก็สามารถดันพลังกับซอมบี้ได้หลายๆตัวเลยนะครับ ซึ่งจำนวนของพวกเขาเนี่ยมีจำนวนน้อยกว่าซอมบี้นะครับ แต่กลับนะครับพวกเขานะครับไม่สามารถดันพลังกับยุนกวีนำเพียงคนเดียวได้เลยนะครับ ต่อให้นะครับดาอินทระนะครับจะสามารถงัดกับมดประชาชนได้นะครับ ซึ่งมดประชาชนแรงของเขาเนี่ยสามารถต่อยบางกระหนกล้มได้เพียงด้วยหมัดเดียวนะครับ ซึ่งบ่งบอกว่ามดประชาชนนะครับมีพละกำลังนะครับที่ค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับ แต่ดาอินทระเนี่ยเขาสามารถงัดกับมดประชาชนได้เลยนะครับ ซึ่งบ่งบอกว่าดาอินทระเนี่ยก็มีความแข็งแรงที่ใกล้เคียงกันนะครับ แต่นะครับไม่อาจจะสามารถเทียมกับยุนกวีนำได้แม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ ต่อมานะครับด้านความเร็วนะครับ ผมขอมอบให้กับยุนกวีนำเลยนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ ยุนกวีนำนะครับสามารถหลบการโจมตีของซอมบี้ได้หลาย ๆ ตัวพร้อมๆกันนะครับ ถึงแม้นะครับเขาจะล้มลงจากการหลบซอมบี้นะครับ แต่ก็บ่งบอกถึงว่าเขานะครับมีความเร็วที่เร็วพอตัวที่สามารถหลบการโจมตีของซอมบี้ได้และนะครับเขายังสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูง ความเร็วในการวิ่งของยุนกวีนำนะครับเร็วกว่าซอมบี้ที่วิ่งตามเขา ซึ่งบ่งบอกถึงความเร็วของยุนกวีนำนะครับและเขายังสามารถจัดการซอมบี้ที่วิ่งเข้ามาหาเขาได้พร้อมๆกันนะครับด้วยตัวเพียงคนเดียว ซึ่งบ่งบอกถึงว่าเขาเนี่ยมีความเร็วที่สามารถจัดการซอมบี้ได้ พร้อมๆกันหลายๆตัวเลยนะครับแล้วกวีนำนะครับก็ยังสามารถตามทันซูฮยอกได้ในบางจังหวะนะครับซึ่งซูฮยอกนะครับสามารถต่อสู้กับซอมบี้ได้หลายๆตัวพร้อมๆกันเลยนะครับในขณะที่ดาอินทระนะครับไม่ได้โชว์ feat ความเร็วอะไรเยอะมากครับดาอินทระนะครับจะเน้นเป็นเรื่องพละกำลังมากกว่าความเร็วนะครับที่โชว์ออกมาต่อมานะครับคือความทนทานนะครับผมขอมอบให้กับยุนกวีนำเลยนะครับเพราะอะไรเนี่ยนะครับยุนกวีนำนะครับสามารถทนทานต่อระเบิดซึ่งถึงแม้จะไม่ได้โดนเต็มๆแต่ระเบิดนั้นนะครับก็สามารถฆ่าชีวิตคนหรือซอมบี้ด้วยระเบิดเพียงลูกเดียวนะครับที่ลงมายังโรงเรียนและผู้กำกับนะครับยังเป็นคนยืนยันกับตัวเองว่ากวีนำนะครับจะกลับมาในภาค 2 ซึ่งบ่งบอกว่ากวีนำสามารถรอดจากระเบิดนั้นมาได้ก็แสดงถึงความทนทานของกวีนำและนะครับในช่วงท้ายกวีนำนะครับได้ตกจากตึกที่กำลังก่อสร้างซึ่งมีความสูงที่สูงมากแต่กวีนำกลับไม่กระดูกหักแม้แต่ท่อนเดียวนะครับเขายังลุกขึ้นมายังสบายๆซึ่งบ่งบอกถึงว่าความทนทานของเขานี่มีความทนทานที่สูงมากพอที่จะตกจากตึกอีกนะครับในขณะนะครับที่ไดทระเนี่ยไม่ได้โชว์ feat เรื่องความทนทานเลยนะครับผมก็เลยขอยกให้กับกวีนำเลยนะครับต่อมานะครับผมขอรวบรัดเลยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับคือความอดทนกับความอึดนะครับผมขอมอบให้กับยุนกวีนำอยู่แล้วครับทุกคนก็อาจจะแย้งผมแล้วครับว่าโอ้โหพี่อวยกวีนำอ่ะก่อนอื่นนะครับฟังผมก่อนฟังผมอธิบายก่อนเพราะอะไรเนี่ยแหละครับความอดทนของกวีนำนะครับกวีนำไม่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกของแข็งฟาดที่หน้าหรือว่าได้รับบาดเจ็บจากการถูกโจมตีจนเลือดออกหรือกระดูกหักแทบจะไม่แสดงอาการเจ็บปวดใดๆหรือจะเป็นการถูกธนูปักคอซึ่งเป็นจุดตายของมนุษย์เขาก็ยังไม่เป็นอะไรเลยนะครับซึ่งบ่งบอกว่ากวีนำนะครับมีความอดทนที่อดทนมากจนไม่แสดงอาการบาดเจ็บต่อมานะครับคือความอึดกวีนำนะครับสามารถอยู่รอดได้หลายวันโดยที่ไม่กินอะไรนะครับและต่อสู้ไปด้วยซึ่งถ้าเป็นคนธรรมดานะครับคงจะหมดแรงไปตั้งแต่วันแรกหรือวันที่2แล้วนะครับแต่กวีนำนะครับยังสามารถต่อสู้ได้อยู่นะก็แสดงว่าเขามีความอึดมากแถมเขานะครับในร่างของซอมบี้เนี่ยสามารถฟื้นฟูได้ด้วยนะครับซึ่งทำให้เขาเนี่ยยิ่งอึดไปกว่าเดิมนะครับโดยที่ไม่ต้องกินอะไรเลยนะครับและเขานะครับยังสามารถวิ่งด้วยในระยะที่ยาวมากและไม่เหนื่อยด้วยนะครับแถมวิ่งเสร็จก็ยังต่อสู้กับซอมบี้ต่อซึ่งบ่งบอกว่าน่าจะอยู่ในระดับเหนือมนุษย์ไปแล้วนะครับหัวข้อต่อไปนะครับทักษะในการต่อสู้ผมขอมอบให้กับยุนกวีนำเลยนะครับทุกคนก็จะแย้งผมอีกรอบนะครับว่าทำไมไม่ใช่ดาอินทราครับเพราะว่าดาอินทราเนี่ยเป็นเด็กช่างมีประสบการณ์ในการต่อสู้เยอะทักษะการต่อสู้ค่อนข้างเยอะสามารถต่อสู้กับมนุษย์ประชาชนได้เพราะอะไรเนี่ยแหละครับที่ผมให้ยุนกวีนำเพราะว่ากวีนำนะครับมีทักษะการต่อสู้ที่ค่อนข้างจะพอตัวนะครับสามารถจัดการซอมบี้ได้หลายๆตัวพร้อมๆกันนะครับตามที่บอกมาและกวีนำนะครับก็ยังสามารถต่อสู้กับซูฮยอกได้อย่างสูสีนะครับซึ่งซูยอกมีทักษะที่สามารถต่อสู้กับซอมบี้ได้หลายๆตัวซึ่งวิ่งเข้ามาพร้อมกันซึ่งมีมากกว่า5ตัวขึ้นไปอย่างแน่นอนเขาสามารถใช้ทักษะของเขาเนี่ยในการต่อสู้กับซอมบี้พวกนั้นได้และกวีนำก็สามารถต่อสู้กับซูฮยอกได้อย่างสูสีซึ่งบ่งบอกว่า กวีนำนะครับมีทักษะที่ใกล้เคียงกับซูฮยอกหรือนะครับจะให้เปรียบเทียบง่ายๆดาอินทระใช้มีดในการต่อสู้กับพวกญาตินะครับในตอนจบของภาคหนึ่งครับดาอินทระนะครับสามารถจัดการลูกน้องของญาติได้อย่างรวดเร็วนะครับแต่ถ้าไปเทียบกับยุนกวีนำแล้วนะครับดาอินทระเรื่องการใช้อาวุธนะครับก็ยังไม่สามารถสู้กวีนำได้นะครับเพราะงั้นนะครับทักษะโดยรวมครับผมก็เลยให้กับกวีนำนั่นเองต่อมานะครับคือประสบการณ์นะครับประสบการณ์ผมขอมอบให้กับดาอินทระเลยนะครับเพราะอะไรเนี่ยนะครับดาอินทระนะครับในเรื่องนะครับได้มีการยืนยันแล้วนะครับว่าเขานะครับเรียนจบแล้วซึ่งเป็นการบ่งบอกว่านะครับดาอินทระน่าจะมีอายุมากกว่า 18 ปีขึ้นไปแล้วนะครับทำให้มีประสบการณ์ชีวิตหรือประสบการณ์ต่อสู้เนี่ยมากกว่ากวีนำอย่างแน่นอนครับผมก็เลยให้กับดาอินทระเลยนะครับต่อไปนะครับผมจะขอรวบรัดอีกครั้งเลยนะครับคือความสามารถโกงแล้วก็ข้อได้เปรียบเลยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับผมขอมอบให้กับ ยุนกวีนำเลยนะครับเพราะอะไรเนี่ยแหละครับผมจะขอเริ่มจากความสามารถเลยครับความสามารถของกวีนำที่เด่นๆได้ชัดก็คือความสามารถในการเปลี่ยนคนให้กลายเป็นซอมบี้นะครับซึ่งเป็นความสามารถที่โกงมากๆและนะครับความสามารถของกวีนำก็ยังมีความสามารถอย่างความเป็นอมตะด้วยนะครับเรียกว่าเข้าใกล้ความเป็นอมตะหรือว่าเป็นอมตะได้เลยแล้วก็มีพลังในการฟื้นฟูร่างกายนะครับทำให้เขานะครับเมื่อบาดเจ็บก็สามารถฟื้นฟูได้แถมยังสามารถดมกลิ่นได้ในระยะไกลและหูของเขาที่ค่อนข้างจะดีมากทำให้เขานะครับสามารถได้ยินเสียงในระยะที่ไกลมากๆได้อีกนะครับแถมเขานะครับยังสามารถพัฒนาตนเองนะครับในช่วงแรกที่เขาตกตึกนะครับจะแสดงให้เห็นว่าเขานะครับกระดูกยังหักอยู่นะแต่ช่วงท้ายที่เขาตกตึกนะครับมีการพัฒนาของร่างกายของเขาครับทำให้กระดูกเขาเหมือนจะปรับตัวได้เหมือนจะปรับตัวกับพลังของซอมบี้ได้ทำให้เขานะครับมีการพัฒนาจนกระดูกนะครับมันไม่หักนั่นเองครับต่อมาข้อได้เปรียบทำไมถึงให้กวีนำล่ะครับเพราะว่ากวีนำนะครับมีความแข็งแรงกว่าดาอินทระหลายเท่าหลายสิบเท่าแล้วก็มีความเร็วที่ค่อนข้างจะเร็วกว่าดาอินทระและทักษะที่เหนือกว่าแถมยังเป็นอมตะอีกนะครับข้อได้เปรียบของกวีนำค่อนข้างจะมีเยอะกว่าดาอินทระหลายสิบเท่าเลยนะต่อไปนะครับเราจะมาสรุปผู้ชนะกันเลยนะครับผู้ชนะก็คือยุนกวีนำนะครับเพราะว่าอะไรเนี่ยนะครับยุนกวีนำนะครับมีความแข็งแรงความเร็วความทนทานความอึดความอดทนทักษะการต่อสู้แล้วก็ความสามารถอะไรนำหมดทำให้กวีนำเนี่ยได้เปรียบดาอินทระมากๆโอกาสที่จะชนะดาอินทระนี่แทบจะเป็น 100% เลยนะครับเพราะว่าต่อให้ดาอินทระเนี่ยจะเก่งแค่ไหนก็ไม่สามารถจัดการกวีนำได้และกวีนำยังมีพลังฟื้นฟูแถมดาอินทระเนี่ยถ้าต่อสู้ไปวันเดียวก็น่าจะเหนื่อยนะครับทำให้ดาอินทระเนี่ยแทบจะไม่มีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะกวีนำเลยนะครับเรียกว่า 0% อย่างแท้จริงนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับผมเซนย่านะครับก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ